สวัสดีครับจิ๊บครับวันนี้เราก็จะมารีวิวอนิเมะเรื่อง Nozomanu Fushi no Boukensha หรือในชื่อภาษาอังกฤษก็คือ The Unwanted Undead Adventurer และชื่อภาษาไทยคือเส้นทางพลิกผันของราชันอมตะ โดยอนิเมะเรื่องนี้นะครับก็จะเป็นแนวแฟนตาซี โดยตัวเอกเลนไฟน่าเนี่ยเขาถูกมังกรกินเข้าไปนะครับแล้วเขาก็รู้สึกตัวอีกทีเนี่ยตัวเขาก็พบว่าตัวเขาเองเนี่ยกลายเป็น skeleton ไปแล้วนะครับทีนี้เนี่ยเขาก็ต้องหาทางทำทุกอย่างนะครับเพื่อที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยกลับมาเป็นมนุษย์อีกครั้งให้ได้ ต้องบอกว่าสำหรับอนิเมะเรื่องนี้นะครับผมมองว่าตัวบทก็ถือว่าดูมีความน่าสนใจ แต่ว่าโดยส่วนตัวผมจะชอบไปในด้านของทาง production มากกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภาพไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเพลง ในส่วนของภาพเนี่ยผมก็จะมีติดแค่ตรงช่วง dungeon นะครับในเรื่องของสีในเรื่องของการใช้ 3D ที่อาจจะดูเยอะไปหน่อยนะครับแต่ก็พอจะเข้าใจได้เพราะว่าตัว skeleton มันอาจจะทำยากเมื่อเป็น 2D นะครับเพราะว่าหลังจากตรงช่วงนั้นไปแล้วเนี่ย ภาพก็ดูจะเน้น 2D มากขึ้นจากตอนแรกเยอะพอสมควรเลย ก็เลยถือว่าโดยรวมงานภาพทำได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ในส่วนของงานเพลงนะครับที่ผมรู้สึกว่ามันดีเนี่ยผมรู้สึกเพลงมันดูเด่นมากเลยนะครับคือ เราเอาเพลงมาฟังอย่างเดียวก็รู้สึกว่ายังไงเพลงก็เพราะนะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมยังติดอยู่สำหรับในเรื่องของเพลงเนี่ยก็จะเป็นในช่วงของการที่การเอาเพลงมาใช้นะครับรู้สึกว่าบางช่วง มันก็ดูไม่ค่อยเข้ากับเนื้อหาที่มันกำลังเล่าด้วยภาพอยู่แล้วก็บางช่วงบางจังหวะก็รู้สึกว่าเพลงเนี่ยมันดูมีความเด่นแล้วมันโดดออกมาจนเราแทบจะ ไม่ได้อินกับภาพมากสักเท่าไหร่และเพิ่มเติมในส่วนที่ผมชอบนะครับอย่างหนึ่งเลยก็คือจะเป็นในเรื่องของ costume นะครับผมรู้สึกว่า costume ของตัวพระเอกเลนไฟหน้าเนี่ย ที่เป็นร่างมนุษย์เนี่ยผมรู้สึกว่ามันดูป๊อป ออกมาในหัวผมยังไงไม่รู้รู้สึกว่ามันดูโดดเด่นดีนะครับแล้วก็ดู ค่อนข้างดีไซน์ออกมาค่อนข้างดีแล้วก็ในส่วนของงานภาพที่ผมรู้สึกว่าชอบเนี่ยแต่ว่าซีนที่เป็น masterpiece สำหรับผมสำหรับเรื่องเนี้ยก็จะเป็นในส่วนของซีนเจอมังกรนะครับที่รู้สึกว่าเขาลงทุนทำสี dungeon ให้มันดูแบบออกม่วงๆเพื่อที่ตอนซีนเจอมังกรเนี่ยภาพมันจะได้ดูเป็นออกไปทางสีเขียวแล้วมันจะได้ดูโดดออกมาจากโซน dungeon มากที่สุดนะครับก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยซีนมังกรเนี่ยน่าจะเป็นซีนที่ ดีที่สุดของเรื่องนี้แล้วนะครับแม้ว่ามันจะเป็นซีนที่โผล่มาตั้งแต่แรกเลยก็ตามแล้วก็ในส่วนของตัวบทและการเล่าเรื่องนะครับ ในส่วนของบทผมรู้สึกว่าตัวเรื่องมันดูนำเสนอในช่วงต้นได้น่าสนใจนะครับเกี่ยวกับตัวเอกที่อาจจะต้องพบกับความยากลำบากในการที่จะต้องหาทางเพื่อที่ตัวเองเนี่ยจะได้กลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมหรือว่ากลับไปเป็นมนุษย์นะครับคือในช่วงต้นเนี่ยมันดูเล่าถึงความยากลำบากพอสมควรเลยเรียกได้ว่า แทบจะช่วงหนึ่งของช่วงต้นเนี่ยเป็นการบ่นเพ้อ ของตัวเอกล้วนๆว่าจะกลับไปได้ยังไงจะแก้ไขปัญหาอะไรยังไงคือภาพเนี่ย มันดูนำเสนอมาแล้วว่า เราน่าจะได้เห็นความพยายามของตัวเอกในการกลับมาเป็นมนุษย์มันน่าจะมีการฟันฝ่ามันน่าจะมีอะไรที่ดูยากลำบาก แต่ว่าพอมานั่งดูจริงๆจนจบเรื่องเนี่ย ภาพรวมเนี่ยรู้สึกว่าตัวเอกมันไม่ได้ ลำบากมากสักเท่าไหร่อาจจะเป็นเพราะเนื้อเรื่องมันไปเร็วด้วยทำให้หลายๆประเด็นที่เรารู้สึกว่าตัวเอกเนี่ยมันจะต้องฟันฝ่าแบบยากลำบากเนี่ยมันก็ดูจบเหตุการณ์หรือว่าจบประเด็นค่อนข้างเร็วตัวละครที่โผล่มามีบทบาทร่วมกับพระเอกเนี่ยนอกจากตัวที่เป็นตัวที่สนิทกันอยู่แล้วเนี่ยตัวที่เข้ามามีบทบาทแค่อีเวนต์นั้นเนี่ยก็จะมีบทบาทแค่อีเวนต์นั้นแล้วก็หายไปเลยอาจจะมียกกลับมาพูดถึงบ้างแต่ว่าน้อยมากก็เลยรู้สึกว่ามันดูตัดบทกันแบบ เร็วพอสมควรสำหรับตัวละครที่ มีบทบาทในช่วงเวลานั้นๆมันก็เลยทำให้ภาพรวมของเรื่องมันเหมือนกับ เกิดเหตุการณ์ขึ้นพอเหตุการณ์จบเรื่องมันเหมือนกับว่ายกประเด็นใหม่ขึ้นมาเลยมันก็เลยทำให้ความต่อเนื่องเนี่ยรู้สึกว่าดูแล้วมันไม่ค่อยต่อกันมากสักเท่าไหร่ด้วย ก็สรุปโดยรวมสำหรับอนิเมะเส้นทางพลิกผันของราชันอมตะก็เรียกได้ว่าในฝั่งของ production งานภาพงานเพลงถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับถึงแม้ว่ามันอาจจะมีเพลงที่เด่นกว่ากันเป็นบางช่วงบ้าง แต่ว่าสิ่งที่ผมเสียดายจริงๆนะครับก็คงจะเป็นในเรื่องของบทและการเล่าเรื่องที่ตัวเรื่องในช่วงแรกก็พยายามที่จะเล่าว่าตัวเอกจะต้องลำบากแต่ว่าด้วยความที่เรื่องเนี่ยการเดินเรื่องจังหวะในการเล่ามันค่อนข้างเร็วก็เลยทำให้เราอาจจะไม่ได้อินกับความลำบากของพระเอกมากสักเท่าไหร่เพราะว่าเดี๋ยวแป๊บๆก็ จากอ่อนก็เริ่มมาเก่งเก่งแล้วก็เริ่มมากระโดดมา OP กว่าชาวบ้านแล้วนะครับก็เลยรู้สึกว่าเราไม่ได้รู้สึกถึงความยากลำบากของพระเอกมากสักเท่าไหร่ก็เลยเป็นจุดที่น่าเสียดายสำหรับอนิเมะเรื่องนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับการรีวิวอนิเมะเส้นทางพลิกผันของราชันอมตะ ก็ครั้งต่อไปผมจะมารีวิวอนิเมะเรื่องอะไรก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ